รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ GMG Television Toyota ขับเคลื่อนความสุข การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอ
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน ไปไปกันดีกว่าเดินเดินทางดีกว่าค้นหาอะไรใหม่ ออกไปลองพบ ออกไปตามหา ชีวิตยังมีเรื่องราวมากมายให้เราได้เที่ยวไป จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงแก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดย Toyota Fortuner การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย AIS 4G Advanced
ดูท่าแล้วเนี่ย คู่นี้นี่น่าจะ happy ending นะเนี่ย
สวยจังเลย
สวยมาก ดูดิ สวยมากๆเลย สวยมากๆเลย ไป
มานุ มานุ
โอ้
โอ้ ไม่อยากเชื่อเลย
โอ้ อร่อย อร่อย ร้อน
เขาเก้าเส้งหรือเรียกว่าหินนายแรง
ค่ะ
เขาเล่ากันมาว่านายแรงเนี่ยเป็นผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนา และเป็นคนที่มีเงินมากจะนำเงินไปถวายในการสร้างพระมหากธาตุเจดีย์แต่ไปไม่ทัน นายแรงเสียใจจึงนำทรัพย์สมบัติทั้งหมดมาฝังไว้ที่นี่ แล้วก็อธิษฐานให้หินก้อนใหญ่มาทับไว้ คนที่จะนำทรัพย์สมบัติออกไปได้ก็ต้องเป็นลูกหลานเชื้อสายนายแรง
ค่ะ
หรือไม่ก็พระมหาธาตุเจดีย์มีสภาพชำรุด จึงสามารถเอาทรัพย์สมบัติออกไปใช้ได้
โหไม่อยากเชื่อเลยนะคะพี่เต้ยว่าจริงๆแล้วที่นี่มีประวัติความเป็นมา เยอะขนาดนี้เลย เฮ้ย ว่าไปทะเลก็สวยดีนี่ พี่เต้ย <laughs> มันทำอะไรอ่ะนนท์ ทำอะไรอ่ะ
ยกหินไง ไม่แน่ผมอาจจะเป็นลูกหลานของนายแรงก็ได้
นี่นนท์ ที่พี่เต้ยเขาเล่ามามันเป็นแค่ตำนานใครจะมีแรงมากพอยกก้อนหินก้อนนี้ได้
เฮ้ย ผมยกของหนักบ่อย เข้าห้องน้ำแบบเวลายกเข้าห้องน้ำเนี่ยผมยกบ่อยมาก
ยกอะไรในห้องน้ำ
กล่องทิชชู่เข้าไป ขวดน้ำอะไรเงี้ยมันจะหนักหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกปล่อยให้นนท์ยกไปแหละ นนท์เดี๋ยวพี่พาแนทไปดูนางเงือกที่หาดสมิหลาก่อนนะ
โอเค โอเค โอเค
ยกได้แล้วโทรมานะ
ฮะ เฮ้ย เอาทิ้งอีกแล้ว เอาไปด้วยกันดิ โอ้นี่ไม่ได้เลยหาจังหวะตลอดเลยสองคนนี้
เขาว่ากันว่านางเงือกที่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของหาดสมิหลาเลยนะ นางเงือกนี่ มาจากตัวพยูน ซึ่งชาวบ้านน่ะเขาเห็นว่าตัวพยูนมันคล้ายๆมนุษย์ เลยเกิดเป็นเรื่องเป็นราวเลยเรียกว่านางเงือก
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วพี่ ผมเถียงเลยเนี่ย จะเหมือนนางเงือกได้ไง พยูนนี่ห่างไกลจากนางเงือกมากเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าพยูนเนี่ยมันเป็นแบบแรงบันดาลใจของนางเงือกจริงๆเนี่ย จะต้องเป็นนางเงือกที่อ้วนท้วนสมบูรณ์กว่านี้ เพราะนั้นนี่ไม่ใช่นี่หุ่นสวยเห็นไหมเนี่ยหุ่นสวยมากเนี่ย
พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ ไม่น่าจะไปได้แรงบันดาลใจมาจากตัวพยูนนะ ดูดิ นางเงือกเนี่ยยังสวยยังเชะอยู่เลย นี่อายุครบ50 ปีแล้วนะ
โอ้ เราไม่มองคนกันเหรอ
ใครอะมีคนด้วยแถวนี้
มีดิ ช่วงเช้าจะเห็นเขา ช่วงคืนเดินหาไม่เจอนะ
ตัวเขียวๆนี่เหรอ
เออ เนี่ย
ยิ้มอะไรกันน่ะ น่าอิจฉานางเงือกจริงๆเลยนะคะอายุ50 ปีแล้วยังสวยได้ขนาดนี้เลยอ่ะ
ไม่ต้องอิจฉาหรอกแนท วันนี้ แนทก็สวยที่สุดในหาดแล้ว
อ๋อ
โอ้มียอดมียอด
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นนนท์
อะ
ก็เขาเป็นถึงมิสยูเขาจะไม่สวยที่สุดได้ไงล่ะ
อ๋อ ก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไร
ไปกันเถอะมีอีกหลายที่ที่พี่จะพาเที่ยวไป
โอ้โห ดูรีบนะดูรีบแปลกๆแล้ว
ไป
มาเที่ยวย่านเมืองเก่าต้องถูกใจนนท์แน่นอนเลย
ยังไง
เพราะว่าเป็นแหล่งรวมของอร่อยๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ยงั้นรอเลยละครับผมพอดูจากเวลาตอนนี้นี่เราไปกันเถอะฮะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะไปงานร้องเพลงที่ผมรับเอาไว้ในห้างตัวเมืองเนี่ยไม่ทัน
เดี๋ยวนนท์
อ้าว
ไหนบอกว่าจะมาช่วยเราทำรายงานไง ตั้งแต่มาที่นี่อ่ะนนท์หายไปไหนก็ไม่รู้แวบไปนู่นแวบไปนี่ไม่เคยช่วยอะไรเลยอ่ะแล้วนี่ยังต้องไปร้องเพลงอีกเหรอ
เฮ้ยนี่กลัวไม่รวยหรือไงเนี่ยมาเที่ยวทั้งทีจะรับงานอีก
คือ ฟังนะคือน้องเนี่ยน้องเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วน้องเนี่ยอยากเลี้ยงดูพ่อแม่มาเที่ยวแล้วน้องก็อยากทำงานด้วยมันจะได้ด้วยแล้วก็ได้ด้วย
โหนนท์ไม่ต้องทำมาเป็นพูดเลยรับงานก็บอกว่ารับงานดิ
เฮ้ยมัน เอาถ้างั้นเราไปกินกันเลยดีกว่าไปรีบไปผมหิวแล้วอร่อยมากตรง
ไปกินอะไรที่ไหน
จับมืออะไรเนี่ย
รับรอง เฮ้ยมาดิ
เออไม่ต้องมาจับมือเลยไปรับงานไปร้องเพลงอีก
มาเร็วเฮ้ย มาเถอะน้องขอโทษ มาเถอะ
และแล้วเราก็มาถึงถนน street art ครับ
ว้าว
และนี่คือภาพวาดแห่งแรกเลยเป็นภาพวาดจำลองร้านน้ำชาสมัยก่อน
บรรยากาศในร้านน้ำชาชื่ออะไรชื่อร้านอะไรอ่ะพี่
ใช่ ชื่อร้านฟูเจ้า
ฟูเจ้า
โอ้นี่แม่นนะเนี่ย
พี่เต้ยคะถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับมาเลย
เกลียดเสียงสองมาก เอ้า
1 2 3
ดีครับพร้อมยัง
1 2
นวดขาลุงอุ้ยลุงขาขาด อ๋อ
1 2
1 2 โอเค
เก็บทุกเม็ดเลยเนี่ย ที่นี่นะเวลาใครมาสงขลาตรงนี้คือจุด checkpoint เลย ใครไม่ได้มาถือว่าแบบพลาดมาก
นี่ต้องมาเช็คอินที่นี่
ใช่
โอ้ว่าทำไมแบบว่านี่มากันบ่อยมากเนี่ยเริ่มพังกันแล้ว เริ่มพังกันแล้วข้างหลัง
ไม่เป็นไรทางสงขลาเขาจะมีการซ่อมแซมปรับปรุง
มีเปลี่ยนเรื่อยๆไม่แน่เราอาจจะได้เห็นภาพบรรยากาศอื่นก็ได้ที่อาจจะไม่ใช่ร้านน้ำชาแต่เป็นในยุคเก่าก่อนสมัยนี้
งั้นเมื่อกี้ที่นนท์ทำแตกก็ไม่เป็นไรสิ
สาธุแนทสาธุสาธุแนทสาธุ
ไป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 กันต่อไปกันต่อไปกันต่อ
ไป กลืนน้ำลายให้ไวแล้วเราเดินไปข้างหน้าเลยไปไปเดินไปเลย
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota
Matt, yes. Nice meeting you.
One, two,
เลือด